เหมือนแกโดดเดี่ยวอะคำนี้แกโดดเดี่ยวพอแกโดดเดี่ยวก็เลยรู้สึกว่าพวกสมาคมเป็นอะไรกันนะทำไมปล่อยให้แกโดดเดี่ยวมีปัญหาเรื่องนี้ทำไมถึงไม่ออกมา take action เรื่องลิขสิทธิ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นก็คือเรื่องจากความขัดแย้งระหว่างพี่ต้อมพี่พิงอะไรเงี้ยก็เขาอาจจะคิดว่าเขาโดดเดี่ยวก็เลยต้องแบบ เลยเหมือนกับมาทวงถามความยุติธรรมกับสมาคมแต่ว่าสมาคมเราก็ไม่อยากยุ่งนะฮะจริงๆผมเองก็ไม่ได้อยาก take side ใครอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปเข้าข้างใคร
การที่สมาคมไม่เลือกข้างต่อเคสละเมิดลิขสิทธิ์หนังบุปผาราตรีระหว่างต้อมยุทธเลิศและพิงลำพระเพลิงคือสิ่งที่อ๊อดบัณฑิต ทองดีคาดว่าเป็นหนึ่งในเหตุความไม่พอใจค่ะจนต้อมยุทธเลิศจี้ตรวจสอบสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยกับกรมการปกครองแต่เมื่อเรื่องเงินเงินทองทองถูกตั้งคำถามขึ้นมานะคะอ๊อดบัณฑิตที่ปรึกษาสมาคมและควบตำแหน่งเหรัญญิกชั่วคราวมองว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้ตรวจสอบและก็ยืนยันความโปร่งใสกับสังคมค่ะยันว่าได้เงินจากทักก้ามาเกือบ 70 ล้านตั้งแต่ต้นปี 2567 ไม่ใช่100 ล้านอย่างที่ถูกกล่าวหานะคะและขอเวลาร่วมเดือนค่ะเพื่อชี้แจงโดยติดต่อบริษัทบัญชีมาทำงานเรื่องนี้แล้วค่ะ ขณะที่เมื่อเช้านี้นะคะนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลต่อสายตรงมาคุยกับไทยบันเทิงค่ะตอบคำถามแรงที่ว่าได้เงินไปจำนวนมากแต่ไม่เห็นประสิทธิภาพหรือความสำเร็จของวงการหนังไทยมะเดี่ยวชี้แจงว่าการสร้างบุคลากรต้องใช้เวลานะคะไม่อาจสำเร็จได้ในเดือนเดียวหรือปีเดียวค่ะ
เราทำหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ ขนาดคุณไม่ต้องเอาเงินใครมาทำก็ได้คุณเอาเงินในทุนมาทำอย่างเงี้ยมันใช้เวลามันไม่ใช่เดือน2เดือนเสร็จเนาะ หนังบางเรื่องเนี่ยผมทำเป็น2 ปี3 ปีก็มีหนังอุ้ยรัชภูมิล่อไป7 ปี <laughs> แบบว่า
ผีใช้ได้ค่ะ
ใช่กว่าจะได้เมืองคานเนาะและโดยเฉพาะเรื่องของการอบรมการอะไรอย่างเงี้ยเราไปสอนเด็กเด็กเขาเรียนอยู่ มันเหมือนปลูกต้นไม้อะครับ มันไม่ได้ผลมาวันนี้อุ้ย ลงไปวันนี้เหมือนซื้อหุ้นอะลงไปปุ๊บพรุ่งนี้มันจะกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นนะแต่ผมก็เชื่อว่าจะเห็นหนังดีๆออกมาอีกเยอะงบประมาณที่ไปสนับสนุนการผลิตเนี่ย ตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มได้รับการผลิตละเนาะหลายๆสตูดิโอก็เริ่มผลิตแล้วเราจะเริ่มเห็นตัวอย่างออกมาแล้วแล้วก็ เราก็รู้ว่าตอนนี้ในเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย เราพึ่งพา box office อย่างเดียวอ่ะอาจจะไม่รอดมันก็ต้องออกไปขายต่างประเทศแล้วก็เห็นต่างประเทศเขาก็เริ่มซื้องานเราแล้วบางบริษัทเพิ่งได้กลางปีนี้เอง เนาะถ้าเกิด อุตสาหกรรมหนังไทยเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยนโยบายของใครที่ทำให้มันเจริญรุ่งเรืองภายในครึ่งปีได้เนี่ย โอ้ผมจะโหวตให้เขาเป็น อะไรก็ได้
ผู้บริหาร
<laughs> เลยเนาะผู้บริหารเลยมานั่งเลยจ้าอะไรแบบเนี้ย